สวัสดีครับ วันนี้ทางเจ้าของเพจน้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์นะ จะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งปีหกสิบห้านะครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นการวัดเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะ ก็คือเราสามารถสังเกตได้ง่ายเลยว่าข้อไหนเนี่ยที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ามีคำมีตัว i เนอะตัว i เนี่ยก็คือบอกได้เลยว่ามันเป็นจำนวนเชิงซ้อนเนอะอ่ะข้อนี้เขาถามว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้ก็คือข้อกอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยข้อใดถูกข้อใดผิดเนอะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าก็คือข้อกอไก่เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีจำนวนจริง a b และ c ที่จำนวนที่ทำให้จำนวนเชิงซ้อนหนึ่งบวก สอง ไอ และสองเป็นคำตอบของสมการถูกปะอ่ะเราลองดูเนอะก็คือจริงๆข้อนี้เนี่ยสามารถมองตอบได้เลยนะก็คือถ้าใครรู้ว่าหนึ่งบวก สอง ไอ เป็นคำตอบเนี่ยมันหมายถึงอะไรรู้ไหมหมายถึงว่าหนึ่งลบ สอง ไอ ก็เป็นคำตอบเช่นกันเป็นคำตอบด้วยเป็นคำตอบด้วยอ่ะทีนี้ทีนี้เนี่ยหนึ่งลบ สอง ไอ มันก็จะเป็นคำตอบด้วยถูกไหมแล้วยังไงต่อแล้วการที่หนึ่งบวก สอง ไอ กับหนึ่งลบ สอง ไอ เนี่ยแค่สองคำตอบเนี่ยแล้วก็รวมกับสองเนี่ยมันก็จะเป็นสามคำตอบถูกไหมสามคำตอบแต่ว่าถ้าลองสังเกตดีๆเนี่ยก็คืออันเนี้ยมันเป็นเลขมันเป็นกำลังสองเนอะกำลังสองเนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าหมายความว่าอันเนี้ยจะมีแค่สองคำตอบเท่านั้นสองคำตอบเท่านั้นถูกไหมดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็เลยถูกเพราะว่าไม่มีจำนวนจริง a b และ c ถูกปะเพราะว่าข้อนี้จริงๆมันสามคำตอบแต่ว่าอันนี้มันเป็นสองอันเนี้ย ax กำลังสองเนี่ยมันมีแค่สองคำตอบดังนั้นข้อนี้เนี่ยไม่มีจำนวนจริง a b และ c เลยข้อกอไก่เนี่ยจึงถูกต่อไปข้อขอไข่เนี่ยก็คือรากที่สองของจำนวนเชิงซ้อนสี่บวก เก้า ไอ คือสองบวก สาม ไอ และสองลบ สาม ไอ ถูกไหมสองลบ สาม ไอ กับสองบวก สาม ไอ เป็นรากที่สองของสี่บวก เก้า ไอ เราสามารถพิสูจน์ได้เลยการที่นำสองลบ สาม ไอ เนี่ยมาคูณกับสองลบ สาม ไอ เลยแบบนี้เลยมาคูณกันเลยว่ามันเป็นรากที่สองไหมก็คือจะได้กลายเป็นสี่แล้วก็บวกกับ เก้า ไอ กำลังสองถูกไหมแล้วก็กลายเป็นตรงนี้กลายเป็นลบ หก ไอ แล้วก็ตรงนี้อันหนึ่งก็คือกลายเป็นลบ หก ไอ ก็จะกลายเป็นลบ สิบสอง ไอ ถูกปะ อันนี้กลายเป็นลบเก้าถูกปะกลายเป็นลบห้าลบสิบสอง i ข้อนี้ก็รู้แล้วว่าข้อขอไข่เนี่ยก็คือผิดเนาะ อ่ะ ข้อขอไข่ผิดเราก็ตัดตัดไปเลย ก็เหลืออีกสาม choice ถูกปะ ทีนี้ข้อคอควายล่ะ ข้อคอควายเนี่ยเขาบอกว่า ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน root สามลบ i มีค่าเท่ากับ root สองถูกปะ มันคืออะไรก็คือ square root ของ root สามกำลังสอง บวกกับ ลบหนึ่งกำลังสองถูกไหม ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ root ของสามบวกหนึ่งกลายเป็นสี่ถูกปะคำคำตอบก็คือสองไม่ใช่ root สองถูกไหมดังนั้นข้อคอควายเนี่ยก็จะผิดไปด้วย ดังนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อกอไก่เพียงข้อเดียว ไว้เจอกันข้อถัดไปนะครับ